สะพุงแล้วขึ้นภูเรือ ภูเรือด่านซ้าย อ่า ด่านซ้ายเสร็จ
อร่อยไหมคะ น่าอร่อยไหมคะเนี่ย
ก็ ไปขวามือพิพิษโลก
อืม
เขตพิษณุโลก
นี่
ตรงนั้นก็จะเป็นนครไทย นครไทยก็เลี้ยวขวาไปชาติการ ชาติการก็อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์เสร็จก็แพร่ ขึ้นแพร่แยกแยกขวา แพร่แยกแยกขวาก็ไปประจบน่าน แค่นั้น อืม ไปเนี้ยจะหลักเลย <laughs> ใกล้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  สิบชั่วโมง แต่รถยนต์น่าจะเผื่อพักด้วยสิบสิบเอ็ดสิบสองเผื่อพักเผื่ออันนี้ด้วย แต่ไม่ต้องรีบมันวิ่งถนนเส้นหลักวิ่งง่าย
อืม
อืม ถนนเส้นหลักวิ่งง่าย โอ้ต้องการมี <laughs> ถามได้ถามได้ ถามเลยเดี๋ยวให้ส่งแผนที่ให้ดูก็ได้ ไม่งั้นน้องน้องการก็ปักหมุดปัวอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นถนนขึ้นเมืองเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ
<laughs> อืม มันต้อง มันต้องไปเห็นเนาะแต่พอเพราะ
ใส่น้ำหลายๆเพื่อเส้นมันไข่
มันมันไม่สูงขนาดนั้นหรอก
เพื่อมันสิ
ฝั่งถ้าไปปัวนะ แต่ถ้าไปถนนหมายเลขสามบ่อเกลืออย่างเงี้ย เส้นนี้ก็จะมีขึ้นเนินลงเนินบ้าง เป็นถนนลอยฟ้าบ้าง แต่มันเป็นทางลงเขาไง มันก็จะไม่ยาก แต่ถ้าจะกลับอีกเส้นหนึ่งอ่ะ ดอยภูคาน่ะ เส้นนั้นอ่ะยาก อืม เส้นนั้น เส้นนั้นไม่แนะนำพี่ว่าถ้าถ้าจะไปบ่อเกลือก็คือไปบ่อเกลือแล้วกลับมาโค้งเข้าผ้าเหมือนเดิมหมายเลขสามเหมือนเดิม จะจะโอเคกว่า <laughs>
แซ่บแซ่บนำกันเด้อบาดทีนี้มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ก็
มากินด้วยกันนะคะเอาแว่นตามาให้แม่ดูหนู
ครับโทรมาถามได้ไม่ต้องเกรงใจ ยินดีด้วยนะ
เดี๋ยวสอน
จ้าจ้า
เอาแว่นตามาด้วย
ครับ
สามนาที
<laughs> ไม่น้อยอันนี้ใช้พวกนี้
ลูกมันเด็กเสื้อคนนี้แหละ
หัวยองอีกหัวยองได้บางนี้
แต่สีงามก็แม่เนาะพ่อก็งามแม่เนาะ
ลูกศิษย์เขาได้มั้ง
ให้อุดรบ่
ครับ
อืม
ลูกศิษย์เขาได้มั้งสอนตั้งแต่บ่เป็นงานสอนเทคนิคสอนให้เบิดซุมื้อนี้
ออกมาอีกแล้วใส่ละบักนึงเนี่ยเนี่ยหัวดำ
ตอนนี้เขา อืม
หน้ากากนี่ของตามนี่เด้อพี่น้องมากิน